สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรหิมณี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามก็จากถ้าจบจากที่นี่ไปก็จะไป เรียนต่อคณะ บริหารการบริหารอะไรเงี้ยค่ะ การโรงแรมอะไรอย่างนี้ ก็ ขอขอบคุณคุณครูมัธยมมปลายทุกคนนะคะ ที่คอยสั่งสอนพวกเราให้พวกเราได้มีความรู้ เก็บความรู้ไปคิด เอ่อได้ <laughs> พูดไม่ถูกเขิน <laughs> ได้ให้ความรู้แก่พวกเราก็ขอขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะ ที่คอยให้คำปรึกษา คอยให้คำแนะนำแก่พวกเราก็ขอบคุณค่ะ ถ้าจบจากที่นี่ไปพี่ก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครู อ่ะไฟดับเหรอ <laughs> เชื่อฟังคุณครูก็ หลังจากนี้ก็ ขอขอบคุณขอฝากน้องๆด้วยนะคะ ก็พวกเราก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ขอบคุณคุณครูทุกคนค่ะที่คอยให้คำปรึกษาเราขอบคุณค่ะ เฮ้ยมัน